คนคนที่สัมผัสกับกล่องใส่
อย่างเหตุการณ์ที่เห็นอยู่นี้เป็นเหตุการณ์ขณะที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าพร้อมเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.เข้าไปจับกุมชายคนหนึ่งซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ถุงมือเรียบร้อยนะ
คือรวมแล้วเนี่ยสามคนด้วยกันนะครับขณะที่เข้ามารับกล่องพัสดุสิบกล่องริมถนนเพชรเกษมตรงข้ามที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ครับ
นะ ประวัติโดนจับเรื่องยาเลยโดนจับกี่ครั้ง สองครั้งนะแล้วแล้วไอ้เล็ก โดนคดีฆ่า คดียาไม่เคยโดนแต่ว่าอันนี้คือสามคนรู้จักกัน
โดยการเข้าจับกุมทั้งสามคนเนี่ยเป็นการขยายผลหลังเจ้าหน้าที่ยึดกล่องพัสดุทั้งสิบกล่องนะครับภายในบรรจุยาบ้า แปดแสน เม็ดและยังมีไอซ์อีกสามสิบกิโลกรัมซึ่งถูกเครือข่ายค้ายาเสพติดนำมาวางไว้ที่พงหญ้าริมถนนพื้นที่หมู่สี่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่ค่ำสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับพอไปตรวจสอบแล้วพบว่ายาบ้าและไอซ์ที่พบเป็นของเครือข่ายยาเสพติดที่ส่งมาจากพื้นที่ภาคเหนือครับเพื่อให้เครือข่ายในภาคใต้นำไปขายต่อเจ้าหน้าที่จึงเคลื่อนย้ายยาเสพติดที่ได้ไปยังจุดที่จับกลุ่มนี้แล้วก็ให้สายลับแจ้งขอเปลี่ยนสถานที่นัดหมายไปยังเครือข่ายยาเสพติดนัดให้มารับยาคืนสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพอถึงเวลานัดปรากฏว่าสามคนมาจริงๆครับเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม และจากการสอบสวนทั้งสามคนรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างให้มารับยาเสพติดเพื่อไปส่งให้กับเครือข่ายนำไปขายต่อโดยหนึ่งในสามคนก็ยอมรับว่ารับจ้างขนยาเสพติดมาก่อนหน้านี้แล้วสี่ครั้งด้วยกัน ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจขยายผลต่อครับไปตรวจยึดทรัพย์สินที่คาดว่าน่าจะได้มาจากการค้ายาเสพติดยึดรถยนต์ไปได้แล้วสามคันรวมทั้งอายัดเงินในบัญชีด้วยรวมทั้งมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดมาตอนนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสามล้านบาทไปแล้วนะครับและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อติดตามจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดระดับสั่งการต่อไปครับ